สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู Battery GS LN3 ขั้วจม อันดับแรกเรามาวัดค่าดูก่อนครับ ตามสเต็ปครับ วัดค่าดูก่อน ดูซิค่าจะออกมาเท่าไหร่ 12.8 ความต้านทาน 11 ค่า CCA 255 โอเค มันก็ยังก้ำกึ่งลูกนี้ เราลอกสติกเกอร์ออกก่อน วัดค่าแล้ว เราก็จะเปิดฝา อันนี้ก็จะเป็น LN3 ขั้วจมของรถกระบะ แล้วเราก็เปิดฝาครับ เปิดฝาง่ายๆ เหรียญ5 เหรียญ10 เหรียญบาท แล้วแต่เราจะใช้ครับ ได้หมด เราเปิดฝาออกแล้วเราก็จะดูน้ำว่ามันแห้งไหม เดี๋ยวส่องดูน้ำ น้ำยังไม่แห้ง มีน้ำอยู่ โอเค แต่น้ำมันก็ลด เราก็มาชาร์จไฟครับ ลบคีบลบ บวกคีบบวก เปิดสวิตช์ เดี๋ยวเร่งไปที่14ก่อน <coughs> ตอนนี้14แอมป์อยู่ที่9เร่งไป 14.5 โวลต์ แอมป์กำลังขึ้นไปที่8ที่9น้ำมันแห้งเดี๋ยวเราก็เติม ตอนนี้กระแสแอมป์ขึ้นไปที่10 14.5 โวลต์แอมป์ขึ้นไปที่10 แอมป์ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะตันไหม ดูแล้ว เดือดทุก มันน่าจะไม่ตัน โอเค 14.5 เร่งไปอีก 15 ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 15 แอมป์ 15 โวลต์ แอมป์อยู่ที่ 9 ขึ้นไปที่ 10ต้องการทำด้วยความรวดเร็ว ขณะนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว นะกลางวันก็ไม่ค่อยได้ทำเนี่ยตีหนึ่งแล้ว ช่องที่หนึ่ง ดูสิ1 1เดือด 2เดือด 3เดือด 4เดือด 5เดือด 6เดือดโอเค ตอนนี้เราเร่งกระแส แอมอยู่ที่10ไม่ใช่วนอยู่ที่15เดือดทุกช่อง กระแสแอมอยู่ที่เลข10 10แอมป์ เดี๋ยวพอมันเดือดดีแล้วเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำเข้าไป ที่มันลดลงทั้งหลาย เดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บนึง แล้วเราก็จะเติมน้ำเพราะน้ำมันขาดอยู่ ขยายดูใกล้ๆหน่อย 1เดือดน้อย 2เดือดดี 3เดือดดี 4มันกำลังมารอสักครู่ ช่องหนึ่งไม่ค่อยหนึ่งช่องหนึ่งยังไม่ค่อยมา มานิดนิด ตอนนี้แอม อยู่ที่11 15 โวลต์อยู่ที่11มันเริ่มมาแต่ ขี้เกียจรอเร่งไป 15.5 15.6 แล้ว เร่งให้มันเดือดไปเลยจะได้รู้เลยว่ามันตันไม่ตัน ตอนนี้เดือดมากขึ้นแล้ว ช่องหนึ่งเริ่มมาแล้ว ช่องหนึ่งคือช่องนี้นะ เดี๋ยวให้มันเดือดดีแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำ ตอนนี้มันกินกระแสแอมแล้วขึ้นไป เราตั้งไปที่ 15.6 ตอนนี้ อยู่ที่ 10 11แอมอยู่ที่ 10 กับ 11 ตอนนี้ วนอยู่ที่ 15.6 ค่อยๆเร่ง ช่องหนึ่งมันมาช้า เอาเร่งอีก16ไปเลยครับ เพราะมันดูไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เร่งไฟ เคลื่อนไปที่16โวลต์เห็นไหมครับ เดือด เดือดดีขึ้นเลย ตอนนี้เดือดทุกช่อง ช่องหนึ่งที่ว่าไม่ค่อยเดือดก็เริ่มมาละ แอมอยู่ที่9ที่10ที่9ที่10แต่เราเร่งกระแสวนอยู่ที่16ผมต้องการให้มันเดือดไวๆเพื่อที่ว่าจะได้เติมน้ำแล้วก็จะได้ เคี่ยวต่อไป อันนี้ก็จะเป็น LN3 นะครับลูกนี้ เดือดดีทุกช่องเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวให้มันเดือดดีกว่านี้เราจะได้เติมน้ำตอนนี้อยากรู้ว่ามันดันขึ้นแค่ไหน กระแสไฟของเราก็อยู่ที่16โวลต์นะครับแอมอยู่ที่10แอมป์ มันเหมือนตันๆอยู่ช่องหนึ่งมันดูอั้นๆมันไม่โล่ง แบตที่ดี จะต้องไม่เหม็นตอนนี้ยังไม่เหม็น แบตที่ดีต้องไม่ร้อน ไม่ร้อน แบตที่ดีต้องไม่ตัน ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ตันนะครับ ช่องหนึ่งที่ทำท่าจะตันตอนนี้ไม่ตันละ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดดีแล้ว โอเคผมก็จะ ใส่น้ำให้มัน ถึงรู แต่ละช่องมันขาดไม่เท่ากัน โอเค ช่องแรกผ่านไป ช่องที่สองผ่านไป พอมันดันแล้วน้ำมันขาดไม่เยอะนะ ช่องที่สี่เต็มแล้ว น้ำมันขาดไม่เยอะ ช่องที่ห้า ช่องที่หกโอเค ตอนนี้เราก็ เติมไปช่องหนึ่งแห้งสุดและทำท่าจะตัน เดี๋ยวก็ต้องดูระยะยาว ตอนนี้กระแสแอมมันอยู่ที่10แอมป์ โวลต์อยู่ที่16โวลต์10แอมป์คงที่เดี๋ยวให้มันลง แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเคี่ยวตู้ธรรมดา ตอนนี้เราใช้ตู้ที่มีกระแสไฟแรง อัด มันไป ดูว่า มันจะตันไหมหรือไม่ตันไม่ตันก็ต่อ แต่ถ้ามันตันเราก็ ไม่ทำต่อ ตอนนี้เดือดทุกช่อง1เดือด2เดือด3เดือด4เดือด5เดือด6เดือดโอเค กระแสแอมป์คงที่อยู่ที่10ยังไม่ลง น้ำเราเติมเรียบร้อย ตอนนี้มันไม่ตันแล้ว ช่องหนึ่งที่จะตันก็คือไม่ตันแล้ว เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งให้ แบตมันกินแอมลงเดี๋ยวก็ค่อยเคี่ยวตอนนี้เริ่ม เมื่อกี้มันค้างที่10ตอนนี้9ไป11 9 11 9 11มันบอกว่าจะขึ้นดีว่าจะลงดี เมื่อกี้ค้างอยู่ที่10ตอนนี้แอม อยู่ที่9อยู่ที่11 กระแสโวลต์ของเราก็อยู่ที่ 16 โวลต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกลิ่นเหม็น ยังไม่มีร้อน ไม่เหม็นไม่ร้อนไม่ตัน ลูกนี้เราก็ทำต่อ 3 คอนเซปต์ แอมเมื่อกี้มันลงมา 9 มา 11 9 11 ตอนนี้เหลือ 10 11 10 11 เดี๋ยวดูต่อไปครับ ตอนนี้ยังค้างอยู่ที่ 10 11 ตัวเลขยังวิ่ง 10 11 ยังไม่ลงครับ เมื่อกี้ทำท่าจะลงไปที่ 9 ตอนนี้ 10 11 ก็เดือดกำลังดี ไม่ได้เดือดเยอะ ตอนนี้เดือดทุกช่อง แต่แอมมันยังไม่ลง 10 11 10 11 ถ้าแอมมันขึ้น มันไม่ลงก็แสดงว่ามันต้องเสีย แต่ถ้ามันลงก็มีสิทธิ์ที่จะดี ตอนนี้อยู่ที่ 10 11 แอมยังไม่ลง แต่เดือดทุกช่อง ตอนนี้ตัวเลขดีดอยู่ที่ 10 11 10 11 แอมป์ โวลต์เราตั้งที่ 16 ยังไม่ลง ยังคงที่อยู่ที่ 10 กับ 11 ก็เริ่มเดือดดีขึ้น ไม่มีช่องตันละ แต่กระแสไฟแอมยังไม่ลง 10 กับ 11 มันยังก้ำกึ่ง หมายถึง ถ้ามันขึ้นก็แสดงว่าไม่รอดละ แต่ถ้ามันลง ก็หมายถึง Battery มันกินแอมก็แสดงว่ามันใช้ได้ ตอนนี้ 10 11 10 11 เป็นครั้งแรกที่เจอ ค้างไว้นานมาก 10 11 10 11 10 11 แอมป์ครับตอนนี้ที่คงที่อยู่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวรอก่อนนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเดือดทุกช่องนะ เดือดกำลังดีไม่ได้เดือดเยอะ แต่เดี๋ยวเวลาเคี่ยวเราก็จะให้ไฟน้อยกว่านี้ เพราะตอนนี้ไฟมัน 16 โวลต์ถือว่าแรงสายนี้ก็เป็น LN3 นะครับ รออีกสักครู่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 10 กับ 11 ยังไม่ลง แอมไม่ขึ้นไม่ลงค้างอยู่ที่ 11 10 10 11 เดี๋ยวถ้ามันเสียมันก็จะร้อน ตอนนี้ยังไม่มีอาการร้อน ยังไม่มีอาการเหม็น ยังไม่มีอาการตัน เราก็ต้องรอไปก่อน เพราะว่า Battery ยังไม่กินแอมป์ แอมป์ยังไม่ลง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง มันไม่ขึ้นไม่ลง มันค้างอยู่ที่ 10 กับ 11 ปกติแล้วเราก็จะคีบปล่อยไปเลย แต่อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่า มันจะขึ้นหรือมันจะลงกันแน่ ตอนนี้กระแสไฟเราเร่งไปที่ 16 โวลต์ แต่แอมป์มันอยู่ที่ 10 กับ 11 ค้างอยู่ ยังไม่ไปไหน เริ่มจะเดือดดีขึ้น ช่องหนึ่งก็เริ่มมาดีแล้ว ตอนนี้ มันก็ยังอยู่ที่ 10 11 10 11 ยังไม่เลื่อนไปไหน 10 11 อยู่ ยังไม่ขึ้นไม่ลง 10 11 คงที่อยู่ที่ 10 กับ 11 แบตแต่ละช่องก็เดือดดีขึ้น เดือดทุกช่อง ยังค้างอยู่ที่ 10 กับ 11 นานมากกระแส แอมค้างอยู่ที่10กับ11ตอนนี้โวลต์อยู่ที่16แอมก็ยัง10 11อยู่ รออีกนิดนึง กี่นาทีแล้วเอา27แล้ว มันยังไม่ลง โอเคหลักการง่ายๆก็คือแค่นี้ ผมก็จะเปิดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ คงต้องหยุดถ่ายแค่นี้เพราะว่าแอมมันยังไม่ขึ้นไม่ลง มันก็อยู่ที่10กับ11กระแสไฟ โวลต์เราก็อยู่ที่16มันก็กำลังเดือดดี แต่แอมยังอยู่ที่10กับ11เดี๋ยวผมก็ ยุติแค่นี้ครับเพราะว่ามันนานเกินไปละ ก็คงต้องเคี่ยวแบบนี้ไปทั้งคืน โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม และติดตามนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ